ติแล้วเนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเราต้องยอมรับว่าเขาเหมือนกับประเทศไทยของเราอะค่ะเพราะว่ามีการพึ่งพาการส่งออกค่อนข้างจะสูงนะคะนอกจากนี้ทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็ยังคงได้รับผลกระทบจากการที่รัฐบาลประกาศควบคุมกิจกรรมในภาคธุรกิจภายใต้มาตรการฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้การอุปโภคบริโภคของภาคเอกชนซึ่งคิดเป็นสัดส่วนกว่าครึ่งหนึ่งของระบบเศรษฐกิจญี่ปุ่นปรับตัวลงร้อยละ 8.2 โดยไตรมาส 2 เนื่องจากค่าใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวการรับประทานอาหารและการจับจ่ายซื้อของนอกบ้านทรุดตัวลงอย่างมีนัยยะสำคัญหลังจากที่รัฐบาลได้ร้องขอให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดสำหรับการส่งออกสินค้าและบริการในไตรมาส 2 หดตัวลงร้อยละ 18.5 ขณะที่การนำเข้าก็ปรับตัวลงร้อยละ 0.5 ค่ะการใช้จ่ายด้านทุนของภาคเอกชนซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดดีมานด์หรือความต้องการภายในประเทศนั้นลดลงร้อยละ 1.5 ขณะที่การลงทุนด้านที่อยู่อาศัยของเอกชนลดลงร้อยละ 0.2 เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ก็ทำให้แนวโน้มทางธุรกิจต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนนั่นเองค่ะ